สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ใหม่ชลวันนะครับ ได้ออกมาโพสต์ถึงน้องการ์ตูนนะสิครับ ก็ขอเป็นกำลังใจครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณแม่กับคุณน้องการ์ตูนนะครับ ทุกท่านนะครับ ครับ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกท่านนะ ก็ ล่าสุดนะครับใหม่ชลวันนะครับได้ออกมาโพสต์นี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของครอบครัวน้องการ์ตูนนะครับ ที่ ได้ จากเราไปเนาะ แอดขออนุญาตแจ้งเรื่องสำคัญที่พยายามหลีกเลี่ยงจะพูด แต่สุดท้าย ก็จำเป็นต้องพูดเพื่อให้พี่ๆทุกท่านเข้าใจครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากพี่ๆคือพลังสำคัญสำหรับน้องการ์ตูน และคุณแม่ของน้องอย่างที่สุด แต่วันนี้นะครับ แอดขอแจ้งให้ทราบว่า กำลังใจเหล่านั้นคือ ครั้งสุดท้ายที่ส่งถึงน้องครับ หลังจากการตัดสินใจครั้งใหญ่ ใน 2-3 วันที่ผ่านมา ครอบครัวและคุณแม่น้องตัดสินใจ ปล่อยน้องไปอย่างสงบ เงิน ทุกบาททุกสตางค์จากพี่ๆได้ถูกนำไปใช้เพื่อค่ารักษา ส่วนที่ยังค้างอยู่ เพื่อให้น้องได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้าย แอดไม่อาจอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาได้ทั้งหมด เพราะมันเกินที่จะบรรยายจริงๆ สุดท้ายนี้ ขอฝากทุกคน ก่อนจะพิมพ์อะไรออกไป อยากให้คิดสักนิด เพราะคอมเมนต์บางคำ แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรสำหรับคุณ แต่มันอาจทำร้ายหัวใจ ของแม่คนหนึ่ง ที่พยายามประคองชีวิตอยู่เพื่อรอ ลากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย และต้องทนทุกข์กับคำพูด ที่เธอไม่สมควรได้รับ จนคิดจะจบชีวิตตามลูกไป โอ้ยสีเศร้าเนาะ ผมฟังแล้วมันเศร้าสิครับ ปลอ แอดไม่ได้โทษใครครับ แค่อยากให้ทุกคนเข้าใจ และใช้ใจ ในการมองให้มากขึ้น แฮชแท็กร้านสเต็กแม่น้องการ์ตูน แฮชแท็ก ครั้งสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน แฮชแท็กต้องลาต้องจากลากัน งดดราม่า สรุป น้องการ์ตูนเสียแล้วใช่ไหมครับ นะครับผมไม่รู้ว่ามันเกิดดราม่าอะไรขึ้นนะแต่ผมก็ไม่ได้จะตามข่าวเรื่องนี้ด้วยแต่การที่ใหม่ออกโพสต์เนี่ยโพสต์ออกมาจากใจของใหม่เนี่ย นะครับใหม่ชลวันโพสต์ออกมาจากใจของเขานะท่านใดก็ เข้าไปคอมเมนต์ก็คอมเมนต์อย่าง ดีเนาะเพราะว่าคอมเมนต์ของเราเนี่ยมันมีผล อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับดราม่า นะครับใครรู้บ้างว่าน้องการ์ตูนเป็นใครคอมเมนต์เข้ามาหน่อยผมไม่ทราบนะมันเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่ทราบนะครับ เพราะผมไม่ได้ติดตามแต่ว่าใหม่มานำเสนอข่าวตรงนี้ผมก็เลยมาตีแผ่ ให้กับ แม่ๆทุกคนได้เข้าใจกัน ถึงความรู้สึกกับการจากไปของน้อง นะครับ นะ ผมไม่รู้ว่าผมมองเนี่ยผมมองรู้ว่าใหม่พยายามสื่อถึงอะไร นะครับขอฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องการ์ตูนด้วย นะครับ แล้วก็เรื่องราวที่มันดราม่าเกิดขึ้นกับน้องเนี่ยผมก็ไม่ได้ตาม เรื่องนี้เลยไม่ได้ดูเรื่องนี้เลย แต่การที่ใหม่ออกโพสต์เรื่องนี้ผมเข้าใจความรู้สึกนะ การสูญเสีย FC ครับความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกเนี่ย มันยากเกินที่จะบรรยายนะครับหัวอกคนเป็นแม่เราก็ต้องเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปดราม่ากันแล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ต้องระวังกันด้วยนะครับเพราะว่า มันมีผลต่อจิตใจหลายคนนะครับอันนี้ผมเข้าใจอย่างนั้นนะ หลังจากที่ใหม่โพสต์อย่างเงี้ยผม ใหม่โพสต์อย่างเงี้ยผมเข้าใจเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปนะครับ ของน้องการ์ตูน นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยทุกท่านนะครับนะ ก็ ผมไม่รู้ครับว่าไอ้ข่าวที่ใหม่เอามาลงเนี่ยคือ มันเกิดอะไรขึ้นน้องการ์ตูนเพราะผมไม่ได้ติดตามแต่ผมเคยเห็นเป็นประเด็นอยู่ในรายการโหนกระแสป่ะ หรือรายการอะไรสักรายการเนี่ยผมจำไม่ได้ นะครับไม่รู้ว่ารายการอะไรสักรายการหนึ่งผมไม่แน่ใจ นะครับแต่ว่า ใหม่จะโพสต์ข่าวเนี่ยใหม่จะโพสต์อะไรเนี่ยผมเชื่อว่าใหม่ชลวันเขา น่าจะมีข้อมูลแหละน่าจะมีข้อมูลแล้วก็ น่าจะเป็นข่าว ที่มันเกิดขึ้นข่าวโด่งดังในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ข่าวอะไรเพราะฉะนั้นการโพสต์เนี่ยผมเชื่อเลยว่ามันโพสต์ออกมาจากใจนะครับ ของใหม่ชลวันเลยนะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์เข้ามาแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องการ์ตูนได้และครอบครัวเขาได้นะครับเนาะ แต่ก็งดดราม่าทุกท่านนะครับอย่างที่ใหม่แจ้งไป งดดราม่ากันนะครับการสูญเสียไม่มีใครอยากให้เกิด นะครับการสูญเสียไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับท่าน แต่ในเมื่อมันเกิดมาแล้วนะครับมันก็ต้อง แก้ไขปัญหาไป นะครับ การจากลานะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนครับทุกท่านกับทุกครอบครัวนะครับ กับทุกครอบครัว กับการจากลานะครับ ในการจากลาเนี่ยนะครับ แต่ละครอบครัวจะทำใจได้มากแค่ไหนอันนี้ผมก็เข้าใจเนาะ ทุกคนก็ ขอแสดงความเสียใจเนาะกับการจากไปกับ ครอบครัวน้องการ์ตูนครับทุกท่านนะครับนะ ก็ขอ แสดงไว้อาลัยกับความไว้ให้กับครอบครัวน้องด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะครับ อ่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ครับ แอดขออนุญาตแจ้งเรื่องสำคัญ ที่พยายามหลีกเลี่ยงจะพูดแต่สุดท้ายก็จำเป็นต้องพูด เพื่อให้พี่ทุกท่านเข้าใจครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมาทุกกำลังใจและการสนับสนุนจากพี่ๆ คือพลังสำคัญสำหรับน้องการ์ตูน และคุณแม่น้องของน้องอย่างที่สุดแต่วันนี้แอดขอแจ้งให้ทราบว่ากำลังใจเหล่านี้คือครั้งสุดท้ายที่จะส่งน้องครับ หลังจากการตัดสินใจในครั้งใหญ่ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ครอบครัวและคุณแม่ของน้องได้ตัดสินใจ ปล่อยน้องไปอย่างสงบ เงินทุกบาททุกสตางค์จากพี่ๆได้ถูกนำไปใช้เพื่อค่ารักษาส่วนที่ยังค้างอยู่ เพื่อจะให้น้องได้ออกจากโรงพยาบาลเป็นครั้งสุดท้าย แอดไม่อาจอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาได้ทั้งหมดเพราะมันเกินจะบรรยายจริงๆสุดท้ายขอฝากถึงทุกคนก่อนจะพิมพ์อะไร ออกไปอยากให้คิดสักนิดเพราะคอมเมนต์บางคอมเมนต์ แม้จะดูเหมือนไม่มีอะไรสำหรับคุณ แต่มันอาจทำร้ายหัวใจของแม่คนหนึ่ง ที่พยายามประคองชีวิตอยู่เพื่อรอลากับลูกเป็นครั้งสุดท้าย และต้องทนทุกข์กับคำพูดที่เธอไม่สมควรได้รับ จนคิดจะจบชีวิตตามลูกไปปลอแอดไม่ได้โทษใครครับแค่อยากให้ทุกคนเข้าใจและใช้ใจในการมองกันให้มากขึ้น โอเคครับพี่ครับนี่ก็เป็นข้อมูลดีๆจากใหม่ชลวันนะครับได้ลงมาโพสต์ในครั้งนี้ก็